มาแล้วค่ะตัวแม่ ดูคุณแม่จะเชิดชา
สนับสนุนโดย ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มแลคตาซอย
มาแล้วค่ะตัวแม่ ดูคุณแม่จะเชิด
โอ้ ใหญ่มากแซ่บมากอย่างที่วุ้นเส้นบอกมาใช่ไหมคะไปเอามาจากที่ไหนคะ
เป็นยังไง นี่ไงคะผู้ชายที่อยู่ข้างวุ้นคุณเชค่ะ
อ๋อสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีคุณเชฮะ นี่
นี่เจ้าของร้าน
คุณเชเป็น
ค่ะ
ใช่
เจ้าของร้านบางคนคิดดูนะฮะว่าปองใครดูวันนี้ถ้าสมมติคุณดูใน IG
ค่ะ
Instagram เป็นร้านที่ดาราสั่งกันเยอะมาก
โอ้เยอะมาก
อืม
เยอะจริงๆ
ดิฉันยังเคยสั่งเลย
ฉันก็เคยสั่ง
ใช่ฉันก็เคยสั่ง
เออ
คุณจะเชื่อไหมฮะจุดเริ่มต้นของผู้ชายคนนี้ทำอาชีพอะไรมาก่อนคุณคิดว่าเขาทำอะไรมาก่อน
ก็น่าจะเป็นแบบ นักธุรกิจอะไรหรือเปล่า
นักธุรกิจ คุณคิดว่า
อ่ะฉันว่าก่อสร้าง <laughs> จริงเหรอ
ก่อนใกล้เคียง จริงๆอาชีพของคุณจริงๆก่อนที่จะมาขายกุ้งหอยปูปลากุ้งแม่น้ำปลากระพงหอยหวานหอยหวนอาชีพจริงๆคือ
เออ
เป็นวิศวะไฟฟ้าครับ
หน้าเกือก
วิศวะ
เออ
อ๋อ
ไฟฟ้า วิศวะไฟฟ้า
ไม่ได้เกี่ยวอะไร
มันไม่
ใช่
เลยอ่ะ
เกี่ยวข้องกันเลย
ถ้าตอน
แล้วคืออะไรอ่ะ
นะมด
นี้ไปต่อไฟก็ไฟช็อตครับ
เออ
พอทำไม่ได้
ใช่
จำไม่ได้แล้ว
แล้ว
ทำไม่ได้แล้ว
ไม่แล้วคือชอบกินเหรอหรืออะไรชอบกินพวกของทะเลอาหารทะเลเหรอคะ
นี่
ไม่ครับไม่เกี่ยวเลยที่บ้านก็ไม่ได้ทำธุรกิจนั้นนี้ครับ
ก่อนหน้านี้ ไม่ได้มีเกี่ยวข้องเลย
แต่ว่าเจอ ปัญหาตอนก่อนหน้านั้นก็เลยดำเนินทำให้ต้องมาอยู่ในธุรกิจแบบนี้ครับ
อ๋
อ่า
อ๋อตอนนั้นงานมีปัญหานิด
อ
มีไปนะ
นึง
แล้วปรากฏว่าเป็นร้านเดียวนะฮะที่เขาสามารถเลี้ยงปูเองได้แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
คือทุกอย่างถ้าสมมติ
อ้าวนี่เลี้ยงเองเลยเหรอ
เลี้ยงเอง แล้วก็ปิดเป็นระบบออร์แกนิกจริงๆคือเขาแบบว่าเอาความรู้ที่เกี่ยวกับวิศวะน่ะมาทำยังไงให้น้ำมันเป็นระบบออร์แกนิกให้น้ำมันมีหมุนเวียน
อุ้ยดีอ่ะเก๋ เอามาใช้
ใช่ครับเป็นแบบเป็นก็คือเหมือนเรามีชาวเรืออยู่แล้วที่จันทร์เนี่ยครับตอนเช้าก็เอามาทุกวันแล้วผมเนี่ยเราจะส่งเมืองจีนอยู่แล้วเราก็เลย
ค่ะ
อืม
ทำเป็นบ่อแบบจำลองธรรมชาติเราก็ใช้ความรู้ที่มีเช่น chiller ระบบทำให้เขาจำลองเหมือนอยู่ธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยจะอยู่กินเหมือนแบบสไตล์ฮ่องกงคนจีนเลยเป็นแบบ
อ๋
ค่ะ
เป็นๆพอมีออเดอร์ปุ๊บเราก็เผาจากนั้นเอามาน็อก
อ เพราะฉะนั้นก็จะสดมาก
สดมาก
สดเลย
แล้วบอกใคร
ความต่างความต่างที่อื่นคือที่อื่นเขาจะสดแต่ของเราคือสดแบบเป็นๆ
อ๋อ
สดแบบ
เป็นๆ
ส่วนแบบ
เป็น
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นๆ เออแล้วปองไข่ดูนี่แตกต่างจากร้านอื่นยังไงบ้างคะ
ๆมันยิ่งกว่าสดอะสิ
ก็วัตถุดิบอย่างที่บอกไปครับเราใช้วัตถุดิบแบบเป็นๆนี่คือสดจริง
ค่ะ
อย่างที่สองก็คือเรื่องของราคาครับ
อืม
อืม
ราคาเราเนื่องจากผมมีชาวเรืออยู่แล้วเราก็เลยได้ราคาที่มันค่อนข้างถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จึงขายราคาที่มันราคาส่งถ้าไปทานเพราะว่าปกติเราจะขายส่งอยู่แล้วตามร้านอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะถูกกว่าตามร้านอาหารครึ่งหนึ่ง
เนี่ยพี่ดูหอยนางรมตัวนี้
เออแต่ตัวใหญ่มากอ่ะ
นี่หอยมาจากไหนเกิดจากท้องพ่อท้องแม่
คือมันใหญ่
ครับ
ใหญ่ขนาดนี้มาจากไหนฮะเนี่ย
มากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นหอยญี่ปุ่นครับ
อันนี้ดูอันนี้นี่
หอยประเทศญี่ปุ่นมาจากเมืองอะไร
ชื่อมิยังงิครับ
ใหญ่มากนี่ใหญ่
นี่อ๋อนี่หอยมิยางิ
ครับ
อ๋อ
หอยมิยางิ
มิยังงิ
ใหญ่กว่ามืออีกเนี่ย
มันไม่ใช่เหมือนไทยเนาะมันไม่ใช่ไทยเนาะ
ครับ ใช่ครับ จริงๆเป็นคนผมชอบกิน ทานหอยครับแล้วก็เคยทานหอยหลายที่มา
แม่คุณนี่ชอบทานหอยนะ
แต่หอยที่แน่มันจะน้ำมันจะหวานที่สุดครับ
ไล่เรียงทีละ
อ๋อเห
ใช่
เมนูดีกว่า
รอขอลองชิม
ใช่ครับ
อยากจะรู้แล้วได้
ได้ไหมอ่ะ
จะชิมอะไรก่อนปกติ
เม็ดมดดำมา
ไม่
มดดำกินได้ไหมอย่างนี้กิน
มดดำกินได้นี่ต้องใส่อะไรบ้างเดี๋ยวก่อนเอาใส่
เอาลองเลยลองเลย ไม่นี่ไง
นิดนึงนี่นะฮะไม่นิดแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยไม่เผ็ดเหรอเธอ
ฉันเอาล่างหน่อยก็ได้
ไม่ฉันชอบเธอตักกระเทียมเจียวให้เลย
อ๋อแต่กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวแอนเด่นใบกระถินนิดนึงนะฮะขอน้ำจิ้มค่ะช่วย
โอเค
ฉันเอาเนี่ย
กระถินช่างมันแล้วค่ะไม่ได้นิดค่ะ
หายากนะคะภาพมดดำกินหอยเนี่ย
นี่หอยตัวใหญ่มาก
ใช่
อืม
เป็นไง
มันหวาน
หวานหวานครับหวาน
มันหวาน
อืม
อันนี้ต้องสั่งจากญี่ปุ่น
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ตัวเท่าไหร่ฮะเนี่ย
อันนี้ถ้าเป็นอันนี้ไซส์จัมโบ้เป็นตัวพรีเมียมตัวละ200กว่าบาทครับ
ตัว โอ้โหถูกกว่ากินญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่ครับ
อร่อยมากจริง
เอาอีกตัวเลยตัวใหญ่
ๆฮะมันสดมัน
มีเห็นด้วย
นี่ จริงๆ
พี่กิ๊กฟินมากเลยอ่ะ
อ่ะนี่
ขอกินอันนี้ละกันกุ้งแม่น้ำ
กุ้ง นี่
อืม
มันรสจริงๆเมนูต่อไปของเขาก่อนที่จะไปไฮไลท์เนี่ย
มีกั้งแก้ว
มีกั้งด้วย
มีกั้งอันนี้แหละคือไฮไลท์เด็ดของคุณความพิเศษของที่ดังจริงๆคือกุ้งแช่น้ำปลากับกั้งมันพิเศษกว่าที่อื่นยังไงฮะ
ครับผม ใช่ครับ ตัวกั้งเนี่ยมันจะเป็นอาหารทะเลที่เนื้อหวานที่สุดครับ
กั้งนี่ชอบมากอ่ะอืม ใช่ใช่
ใช่แล้วกั้งนี่จะใช้ตัวแต่ตัวตายไม่ได้เลยเนื้อจะไม่มีของเราได้ใช้ตัวเป็นๆเท่านั้นครับ
อืม
หอยสดมากอ่ะ
สุวัจนีหิวเหรอคะ
ไม่หิวค่ะแค่อยากเฉยๆ
เหรอคะ
อันนี้คือ
นี่
อันนี้กุ้งใช่ไหม
กุ้ง
กุ้ง
ต้องกินกับน้ำจิ้มเขาบอกน้ำจิ้มของคุณเนี่ยสูตรไปเอามาจากไหน
อันนี้เป็นสูตรที่จันทร์เขาเรียกว่าพริกเกลือครับนอกจากมะนาวแท้ที่เราใช้เนี่ยเขาจะใส่ตัวส้มจี๊ดไปด้วย
ใส่นี่ค่ะ
ตัวส้มจี๊ดเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้มะนาวมันหอมขึ้นมาด้วยครับ
เป็นสูตรของจันทบุรีฮะตรงนี้จริงๆนี่เป็นไงฮะ
เผ็ดป่ะพี่กิ๊กเผ็ดป่ะ
สูตรจะดีเป็นไงจ๊ะ อร่อยอาจจะกินไปเรื่อยๆนะฮะเท่านั้นยังไม่พอสูตรของคุณเนี่ยรับรองว่าเป็นสูตรดั้งเดิมมาจากจันทบุรี
ใช่ครับ
อืม
คนเราแปลกไหมล่ะเป็นวิศวกรไฟฟ้า
เก่งนะเนี่ย
มานั่งทำอาหารทะเลอร่อยจริงใช่ไหม
อร่อยจริงมันสดด้วยไง
อืม
คุณว่าอร่อยจริงแล้วคุณไปลองเมนูปูไข่
อันนี้เหรอคะโอ้
ถูก
ชอบเลยอ่ะ
นี่หย่งให้เลยได้ไหมคะ
ได้ครับ
นี่
นี่
ยินดีครับ
อันนี้ไข่เต็มๆเลยเนื้อเลยนะคะ
เธอนั่งกินกับใครเหรอวุ้นเส้นตอนนี้เธอไม่มีคู่นะเธอเข้าไปแต่เธอก็นั่งกินคน
อ๋อ เดี๋ยวชวนเพื่อนก็ได
อ๋อเหรอ
เม้นูนี้อะไรคะเมนูนี้
อันนี้เป็นปูไข่นึ่งนมสดครับ
เวลาทานก็ทานแบบนี้
ใช่ครับ ถ้าให้ดีต้องคลุกกับข้าวสวย
อืม
นี่
อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาปูครับ
ขนมจีนน้ำยา
เป็นสูตรจันทบุรีด้วย
ใช่ครับอันนี้เป็นพริกแกงจากเมืองจันทร์ครับ
โอ้สุวัจดี
อืมดูสิ
เพราะว่าใช้ช้อนอื่นไม่ได้เพราะว่าเราใช้ไป
อืม
พี่กิ๊ก
แล้วไงใช้ไปเราก็ต้องเทเลย
มีเพิ่มมีเพิ่ม
ฮะเพราะฉะนั้นอย่างปูนี่ขายจานเท่าไหร่จ้าขนาดนั้น
เทเลย
อันนี้เป็นไซส์5ตัวโลจะอยู่ประมาณโลละ900ถึง1,100ขึ้นอยู่กับช่วงเวลา
อืม
นี่ไงอย่างช่วงนี้ก็1,000เนาะอย่างช่วงนี้
ใช่ ใช่ครับ
ยอด
คุณคิดดู1,000กินได้ทั้งครอบครัวจริงอย่างที่เราบอกไปกินเมืองนอกไม่ได้เป็นยังไงสุวัจนี
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากจริงๆใช่ไหม
เราการันตีไข่คือเนื้อไข่จะ
อร่อยจริงๆ
จริงเหรอพี่กิ๊ก
ต้องเต็ม
โอ้ลองดูดิ
ความการันตีคือคุณเข้าใจไหมฮะ
จะใช้มือ
ร้านนี้
ไม่
สุวัจนีวุ้นเส้น
จ๋า
หนูอยากชิม
เขาบอกว่า ร้านนี้เขาการันตีไข่ถ้าเปิดมาแล้วไข่ไม่เต็ม
พี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
กิ๊กต่อไป
เดี๋ยวฉันดำเนินรายการเองเราต่อไปฮะนี่ กุ้งแม่น้ำของคุณ
กุ้งแม่น้ำเมื่อกี้กินไปแล้วใหญ่มาก
มาจากไหน
อันนี้ก็เป็นกุ้งแม่น้ำจันทร์เหมือนกันครับ
ตัวใหญ่เนาะดูสิ
มันอยู่ตรงไหน
ใช่ครับ
ตัวเบอเริ่มเลยอ่ะ
นี่ดูดิ
อันนี้เป็นไซส์พรีเมียม2ตัวโลครับ
มาเดี๋ยวช่วย
ตัวละ5 ขีดตกตัวละกี่บาทให้อย่างนี้
อันนี้ตัวละประมาณ1,000 กว่าบาทครับ
ตัวละพันกว่าบาทแต่คือตัวใหญ่เหลือเกิน
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้
นี่
อันนี้มีน้ำจิ้มคือมีน้ำพริกปูไข่เลยอันนี้อันหนึ่ง
นอกจากเมนูพวกนี้มีอย่างอื่นอีกปะ
มีตอนนี้มีเมนูใหม่คือตัวน้ำพริกปูไข่
อ๋อ
อันนี้คือส่งไปตามต่างจังหวัดได้
อันนี้ปูไข่ ขอดมหน่อย
อันนี้เป็นไข่แท้ 100% ครับ
ดมไหมคะคุณแม่
โอ้ยละมุนมาก
กินกับข้าวเหนียวอย่างเดียวก็อร่อยนะน้ำพริกนี้เนาะ
ใช่ครับ
หอ
กินกับ
นี่
มมากเลยอ่ะสุดยอด
ไข่ต้มแบบไม่สุกนะครับ
แล้วอันนี้กุ้งแม่น้ำเหมือนกัน คนละไซส์
อันนี้คนละไซส์สำหรับ budget อันนี้สำหรับ
อันนี้สำหรับคนมีเงินหน่อย
อ่ะอันนี้แพงไหมอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ใช่ครับอันนี้1,000 กว่าบาทครับ
1,000 กว่าบาท
ตัวละเหรอ
ใช่ครับ
แล้วอันเนี้ยคะ
อันนี้ตัวละ 370ครับ
อืม
อ่า
นี่1,000 กว่าบาทคุณดูเนื้อดิ
แต่ว่าสดจริงๆแบบ
ขอกินแบบตะกะตะกามได้ไหมอ่ะ
ใช่
คำใหญ่สุดๆมาดาม
นี่
เนี่ยจริงๆแล้ว
อร่อยจริงตัวใหญ่นี้
ก็มันใหญ่เกินไป นี่เมื่อกี้เธอบอกใช่ไหมว่าฉันไม่มีเพื่อนกินอ่ะจริงๆฉันชวนเพื่อนมาที่บ้านเวลาแบบปาร์ตี้กันอะไรอย่างเงี้ยก็จะสั่งมาเยอะๆแบบนี้ค่ะ
ครับ
แล้วมันดีกว่าไปกินที่ร้านตอนนี้ฉันแบบไม่ได้ไปกินที่ร้านเลยอยาก
ถูก ดีกว่าเยอะ
เออตอนนี้เชื้อโรคเยอะด้วยสั่งมากินที่
กินที่บ้านง่ายๆ
ใช่ครับ
บ้านง่ายกว่า
สั่งกินที่บ้านดีกว่า
เราไปกันต่อนี่หอยเชลล์
อันนี้เป็นหอยเชลล์ญี่ปุ่นครับ
ทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้ เขาทำจากญี่ปุ่น
หอยเชลล์ ใช่ครับ
แล้วมีเป็นหน้าร้านปะ
ไม่มีเลยครับเป็นออนไลน์
ไม่มี
อ๋อเป็นออนไลน์อย่างเดียว
100% ครับใช่ครับ
หอยเชลล์นี้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้349ครับ
349ได้หมดเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
โอ
มาจากญี่ปุ่นทั้งหมด้อย่างกุ้งตัวเล็กนี่เท่าไหร่
อันนี้โลหนึ่ง850ครับโลหนึ่ง
จานนี้ 800สมมติอ่ะมี
โหถูก
budget 1,000ได้อะไรบ้าง
เออ
1,000ก็คือถ้าเกิดคนชอบกินปูดองนะไม่สั่งปูดองนะครับแล้วก็มี กุ้งแม่น้ำกับหอยเนี่ยจะขายดี ปูไข่นึ่งก็ได้ครับ
หอยนี่ก็แพงไหมอะมาจากญี่ปุ่นเลยนะ
อันนี้3ตัว249 บาทครับ
อ๋อ
อุ้ยสามตัวใหญ่ขนาดนี้หรอ
ใช่ตัวเล็ก ตัวนี้ครับ3 ตัวเล็กนี่ครับ
แล้วถ้าตัวใหญ่อะคะ
ถ้าตัวใหญ่ตัวละ200กว่าบาทครับ
อ่ะสั่งเปิดกี่โมงคะร้าน
เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งครับตอนนี้มีสาขาอยู่ทั้งหมด6สาขานะครับในกรุงเทพ4สาขาแล้วก็มีที่เชียงใหม่แล้วก็อุบลราชธานี
อืม
แล้วตอนนี้เรามีอีกระบบหนึ่งคือเราส่งถึงหน้าบ้าน
อร่อยอ่ะ
อร่อย
ทุกจังหวัดเป็นรถระบบห้องเย็นนะครับ
ได้กินสดๆถึงบ้านคุณส่งไกลสุดจังหวัดอะไร
ทุกจังหวัดในประเทศเลยครับ
ไว้
ส่งได้หมดเลยครับ
ปัตตานีไปด้วย
ต้องสั่ง
ใช่ครับใช่ครับ
พี่แชร์ต้องสั่งล่วงหน้าก่อนป่ะหรือว่าสั่งได้เลย
ถ้าต่างจังหวัดก็สั่งล่วงหน้าวันหนึ่งครับแต่ถ้าเป็นที่เชียงใหม่กับอุบลนี่คือรับภายใน
กรุงเทพ
90 ถึง 120 นาที
แล้วกรุงเทพอ่ะ
กรุงเทพก็เหมือนกันครับ
แป๊บเดียว
90 แป๊บเดียวครับ
ราคาเท่าไหร่ปูดอง
อะไรอันปูดองใช่ไหมงาม
อันนี้เริ่มต้นที่290ครับ
เออปูดองนี่คนไทยชอบนะ
ชอบ
ใช่ครับ
ถูกกว่าแล้วก็ได้ความสด
อืม
นี่คือเขาใช้นวัตกรรม ในการเป็นวิศวกร
ใช่
มาทำให้อาหารเป็นออร์แกนิกขนาดนี้เอาอย่างนี้
อืม
ฮะ
ใกล้สงกรานต์แล้วเราเชื่อว่าปีนี้คนคงจะอยู่บ้านเยอะ โปรโมชั่น
ขายดีแน่นอนในช่วงสงกรานต์
เป็นยังไง
โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าปองคดูนะครับที่บอกว่ามาจากรายการตัวแม่มาแล้วนะครับรับส่วนลดสูงสุด 5% ภายใน 7 วันนะครับตั้งแต่วันที่เริ่ม on air เลยส่งถึงหน้าบ้านเลยครับผม
โอ้จะได้กินเงินฉันแล้วล่ะ
เออ
<laughs>
กินเงิน
นะ
ไม่มันสดจริงๆจะบอกให้เพราะว่าปกติเนี้ยเราต้องแบบไปกินที่ร้านอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะถึงจะแบบมั่นใจว่าสดกว่าจะมานู่นนี่แต่ว่าเมื่อกี้ชิมให้แล้วชิมแทนทุกคนแล้วนะคะ
เออ
สดแล้วก็อร่อยมากน้ำจิ้มนี่เด็ดจริง
จริง
เด็ดมาก
นี่
ฮะ
ขนมจีนน้ำยาปู่คุณเขาบอกถ้าคุณได้มีโอกาสลองสวัสดีจริงจังมาก
ๆเออพี่กิ๊กเมื่อกี้เพิ่งเบรกกินข้าว
ไม่ฉันดูให้ดูเมื่อกี้ยังไม่ได้ดูเลยนี่กับปูไข่ดองไงปูไข่ดองอ่ะ
นะฮะเขาบอกขนมจีนคุณชุดเท่าไหร่นะ
ขนมจีนชุดนี้129 บาทครับ
100 กว่าบาทก็กินขนมจีนได้แล้ว
100 บาท
อ่ะฝากร้านหน่อยฮะร้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ก็สำหรับช่วงนี้แนะนำว่าใครไม่ได้ออกจากบ้านก็ อยู่กับครอบครัวสั่งออนไลน์ได้ครับสั่งทาง
สั่งออนไลน์ได้
LINE แอดนะครับ @ ปูไข่ POOKAI นะครับแล้วก็มีแฟนเพจนะครับผมของร้านปูไข่ดองใบปองไข่ดูมี IG ด้วยครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0924829416 ครับผม
ส่งถึงหน้าประตูคุณเลยนะฮะ
ฉันจะบอกว่าปูไข่แดงอร่อยมาก
พี่กิ๊ก
ยังไม่จบดูดิ
10 ตัวแล้วยังไม่อิ่มเลย
อร่อยจริงๆ
นี่เบรกให้นางกินข้าวเถอะวันนี้ขอบคุณมากเห็นไหมฮะอาชีพของเราทุกวันนี้เป็นวิศวะยังมาขายอาหารได้
ครับ
ใช
เลย
่
ได้อยู่แล้ว
จริงๆเป็นร้านที่ดังด้วยขอบพระคุณจริงๆนะ
คร
ขอบคุณมากเลยนะ
ครับวันนี้
ับ
คะขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
นี่ไอ้วุ้นเนี่ยเป็นคนที่สรรกินทุกอย่างในโลกนี้
ค่ะ เออ
สรรกินเวลาไปเที่ยวไหนก็มาจะคิดแต่เรื่องกิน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 
อายนะเนี่ย
จริงๆเดี๋ยวจะสั่งไปกินบ้านอีกแล้ว
สั่งไปกินบ้านอยู่
เออ
แต่ช่วงหน้า วุ้นเส้นยังอยู่ ผู้ชายทำไมถึงหลงรักวุ้นเส้นพักกันสักครู่ฮะ
มาแล้วค่ะตัวแม่ ดูคุณแม่จะเชิดชายมาแล้วค่ะ Let's go มาดูเธอแม่จะชาย
นางเป็นคนเพื่อนเยอะเพื่อนหลายกลุ่ม
อ่า ค่ะ
เวลาแล้วเพื่อนๆต้องการนางทุกกลุ่มแล้วเพื่อนทุกคน
อืม
สงสารไงเห็นว่าง
วุ้นเวลาแกกินทียังไงอะพูดสิ
กินเยอะ มันก็จะมีบางช่วงที่กลางวันเย็นแล้วก็อีกวันหนึ่งก็แน่นแน่นแบบกินเป็นแบบ
ล้นล้น
อาหารแบบเป็นสิบสิบจานอะไรอย่างเงี้ยกินเท่ากับผู้ชายกินนะคะ
จริงเหรอ
มาแล้วค่ะตัวแม่ ดูคุณแม่จะเชิดชาย